ทุกคนครับก่อนหน้านี้นั้นมีข่าวเมาส์อักษรย่อถึงนางเอกสายแบ๊วกับสามีที่อายุห่างกันกว่า สิบ ปีครับว่าแยกบ้านกันอยู่แล้วแถมฝ่ายชายนั้นยังขนของออกจากบ้านไปหมดจนชาวเน็ตคาดเดากันไปต่างๆนานาครับว่าเป็นคู่ไหนกันแน่แล้วสุดท้ายนะฮะก็ถูกโยงไปที่คู่สามีภรรยาดังอย่างเจนนี่อัลภาชน์และก็มิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรนั่นเองครับล่าสุดฮะเจนนี่นั้นครับได้ออกรายการแฉครับที่มีมดดำคชาภาดีเจดาด้าวรินดาและก็ดีเจเชาเชาครับที่ทำหน้าที่พิธีกรในวันนั้นซึ่งความแซ่บอยู่ตรงนี้ฮะพอเปิดมาปุ๊บนะฮะก็ถามเจนนี่เลยว่าเจนนี่เลิกสามีแล้วหรือยังงานนี้เจนนี่ตอบประเด็นนี้แบบอารมณ์ดีครับว่าที่ผ่านมาเจนเจออะไรมาเยอะเชื่อสิตอนแรกที่เห็นข่าวอักษรย่อเจนส่งให้นานาอ่านก่อนแล้วก็ถามเพื่อนว่าคิดว่าเป็นใครแล้วนานาก็ตอบว่าใช่เจอจุดหรอไม่รู้ว่าข่าวนี้มาได้ยังไงหรืออาจจะเป็นเพราะตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้ชอบลงรูปสวีทกับสามีคนเลยตีความไปต่างๆนานาตอนนี้นั้นยังอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่วันก่อนเจนได้ย้ายของออกจากบ้านจริงเพราะว่าจะรีโนเวทบ้านและก็ย้ายเยอะมากขนเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วออกด้วยเพราะเราจะต่อเติมบ้านเพิ่มนั่นเองถามว่าปัญหาเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องปกติมากมันเป็นเรื่องของผัวเมียเพราะสุดท้ายเราต้องมาอยู่ตรงกลางทำเพื่อลูกเจนเข้าใจมากๆเพราะเป็นเรื่องวัฏจักรเราอยู่วงการบันเทิงมา สามสิบ ปีว่าทุกคนก็ต้องอยากรู้แต่ว่าวันนี้เจนมีลูกเพราะฉะนั้นเวลาที่จะพูดอะไรก็ต้องคิดถึงน้องโนเบลลูกสาวมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ใน Google หมดเลยเราอยากให้เบาๆหน่อยอยากปกป้องเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจได้โอเคนะฮะสำหรับหลายคนที่โยงไปถึงคู่ของเจนนี่และก็มิกกี้นั้นนะครับออกมาประกาศชัดว่าไม่ได้เลิกกันและก็ไม่ใช่คนในข่าวด้วยจ้าส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นนะฮะขาเผือกขาเมาส์ก็ต้องทำการบ้านกันต่อไปนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ